ไปไหว้พระ พระพุทธสิริมารวิชัย แวบ สวยมากอาจารย์มาที่นี่ สวยไหม สวยไหม งามมากนะ พี่หมอ จะไปบอกพระเท่งนะ เวลาทำพระประธานนะอย่าไปเอาอะไรมาตั้งเต็มไปหมด ให้ทำอย่างนี้ เวลาโยมมาไหว้มากราบจะเห็นเต็มองค์ ไปบอกพระเท่ง เพราะพระเขาประสบการณ์น้อยเขาไม่เคยได้เห็นได้รู้อะไร
ศาลาก็เหมือนกัน
เขาไม่รู้ละบอกเขาทั้งศาลาทั้งโบสถ์อะอย่าเอาอะไรมาตั้ง ให้เกะกะ แล้วไปอย่าไปเอาหลายองค์องค์เล็กองค์น้อยเอาไปไว้ที่อื่นหมดถามกุฏิให้เห็นองค์เดียวเด่นๆอย่างนี้ เราจะเกิดความสวยงามเป็นที่มาเจริญศรัทธา นะ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ พระพุทธรูปองค์นี้พี่หนุ่ยครับ เอามาทางนี้ เนี่ยอยากบอกพี่หนุ่ยว่า คนโบราณเขาฉลาด เวลาเขาตั้งพระพุทธปฏิมาเนี่ยเขาจะไม่มีองค์เล็กองค์น้อยมาเยอะแยะ มันจะทำให้จิตเราเนี่ย ไม่อยู่รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวตอนนี้เรามาองค์นี้เนี่ยจิตรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวเลย หลวงพ่อพระโบราณวัฒาจารย์ที่ว่า สมเด็จย่านับถือนั่นน่ะ ท่านไปเจอพระองค์นี้ถอดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นทั้งหมด9ชิ้น ท่านก็เลยเก็บรักษาไว้ พอพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเมืองสุโขทัยท่านก็เอาไปถวาย พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าอย่ามาถวายผมเลยถวายสมเด็จพระนางเจ้าเถอะตอนนั้นพระชนท่าน60ก็ถวายสมเด็จพระนางเจ้าก็เลยให้ชื่อว่าพระพุทธสิริมารวิชัยสิริก็คือสิริกิติ์นั่นเอง นั่นคือพระเก่าแก่ที่สวยงามมากแต่ที่ให้ดูพวกเราเนี่ยโบสถ์สุโขทัยเราเห็นแต่เสา ที่เราไปเนี่ยเห็นแต่เสาแต่ว่าพอเห็น กรมศิลปากรมาประกอบไปดูว่าโบราณเมื่อ700ปีในลักษณะจะเป็นอย่างนี้โบสถ์ในลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วเข้ามาเนี่ยจะเห็นพระพุทธรูปองค์เดียว เป็นที่จุดเด่นในทางจิตใจแล้วก็ มีพระนามาภิไธยสก เนี่ยปรากฏให้เห็นชัดว่า เพื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จึงมีนามว่าพระสิริมารวิชัย แต่ว่าหลวงพ่อเนี่ยเก่าแก่600-700 ปีนะครับเป็นพระเก่าแก่แต่ว่ามาปิดทอง เนี่ยถือว่าเป็นความสำคัญเพื่อเป็นแบบอย่างที่เราจะได้สร้างพระต่อไปหรือว่าให้แนะนำพวกพระเจ้าพระสงฆ์พวกเนี้ย เขาเรียกว่า โลกทัศน์แคบ พอสร้างวัดก็ไปเอาองค์เล็กองค์น้อยวางเป็นแถวหมดเลย ก็ไม่ได้ดึงดูดจิตใจใช่ไหมอย่างนี้ดึงดูดจิตใจเราเนี่ยเข้ามาปุ๊บโอ้โหสง่างามงดงามเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะ
พระประธานก็มีพระโมคคัลลาพระสารี
ก็ได้ก็ยังได้อยู่แต่ว่าอย่าให้องค์อื่นมากไปกว่านั้นถ้ามากแล้วเนี่ยจะไม่ให้ดึงดูดจิตใจแล้วอ้าวกล่าวคำบูชา ยืนก็ได้ฮะยืนก็ได้ยืนพี่หนุ่ยตัวยืนก็ได้แต่นั่งจะไม่สะดวกนั่งแล้วนะ กล่าวคำบูชาหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โอ้ชื่นใจชื่นใจเขาเรียกว่าแบบคลาสสิกพี่หน่อย งามคลาสสิก นะไม่ใช่แล้วก็ฐานพระบอกพระนั่นด้วยว่าไม่ต้องไปเอาประดับอะไรต่ออะไรไม่ต้องอย่างนี้แหละงามให้พระท่านงามไม่ต้องให้ฐานงามให้พระท่านงาม นะอันนี้ให้เป็นตัวอย่างในการที่เราจะสร้างพระสร้างอะไรต่อไปนะครับให้เป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยภาพข้างหลังเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับสัตตบริภัณฑ์ นะสัตตบริภัณฑ์ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยโบราณเนี่ยเขาเชื่อสวรรค์เราเป็นชั้นชั้นชั้นอย่างนี้ พระอินทาธิราชอยู่โน้นเห็นไหมทุกเขียวน่ะ แล้วก็ ที่เป็นสีเหลืองนี่คือจันทะ เทพจันโทพระจันทร์ เทพสุริโยพระอาทิตย์ฝั่งนี้ อาทิตย์เป็นสีแสดจันทร์สีเหลือง นะถ้าคนเกิดวันจันทร์ยังสีเหลืองไง คนเกิดวันอาทิตย์สีแดง เนี่ยเขาโบราณเนี่ยสัตตบริภัณฑ์นะปรากฏหลักฐานในไตรภูมิพระร่วงแล้วนี้เป็นประวัติพ่อขุนรามคำแหงมาดูดิประวัติ ประวัติ พี่หนุ่ยมา เพราะว่านานๆมา นี่คือ อันนี้ก็คือวัดช้างล้อมที่เราไปเมื่อวานนี้ ที่ว่าพ่อขุนรามคำแหงได้ขุดพระสารีริกธาตุแล้วจากนั้นพระองค์ก็สร้างวัดช้างล้อมศรีสัชนาลัยนะครับ แล้วก็สร้างทั้งหมด9ข้าวด้วยกันก็คือ9ปี8ข้าวเศษก็คือ9ปีแล้วก็บนโน้นน่ะ ชื่อว่าสุวรรณเจดีย์ที่จะขึ้นเขาไปเมื่อวานนี้ไม่ได้พาขึ้นไปสุวรรณเจดีย์หลังใหญ่โน้น อันนี้ก็เรื่องราวที่ปรากฏ ในไตรภูมินะครับอันนี้คือสมัยพ่อขุนรามคำแหง นะ พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยก็ใฝ่ใจในทางธรรมะ นะแล้วก็นิมนต์พระเจ้าประสงค์มาสนทนาธรรม เหล่านี้เป็นต้น ชีวิตของคนสุโขทัยเป็นชีวิตที่มีความสุขเห็นไหมเนี่ยเป็นชีวิตที่มีความสุข แล้วก็เมื่อเช้านี้ที่เราไปไหว้พระพี่นุ้ย เมื่อเช้านี้ที่เราไปไหว้พระก็คือเราไปไหว้พระสักยมุนีเห็นไหมแต่เราไหว้แต่ฐานองค์พระสักยมุนีเนี่ยไปอยู่ที่วัดสุทัศน์เรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนก็คือวัดมหาธาตุถูกต้องไหมพุ่มเข้าบินเนี่ยที่เราไป นะแล้วก็มีพระเจ้าลุกยืนเนี่ยที่เราไปไหว้พระเนี่ยพระเปิดโลกอย่างเงี้ยที่เราไปรับไหว้ของจริงอันนี้ก็เป็นภาพเรื่องราวต่อมานะครับนี่พ่อขุนรามคำแหงมาถึงพญาลิไทยอันนี้น่าจะเป็นพญาลิไทยแล้ว นะแล้วก็เรื่องต่างๆที่ปรากฏหลักฐานส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพ่อขุนรามคำแหงแต่ว่าสะท้อนมาถึงพญาลิไทยได้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่างๆที่เป็นกรณียกิจของท่าน ของพ่อขุนรามคำแหงเป็นต้นอันนี้วัดศรีสวาย นะวัดศรีสวายที่เราไม่ได้ไปแต่จะเป็นโดมปราสาทอย่างเงี้ยเป็นปรางปราสาทเนี่ย3ยอดเหมือนกับพระปราง3ยอดเราไม่ได้ไปนะครับนี่วัดศรีสวาย ก็ บอกเรื่องราวให้เราได้ทราบ นะแต่อันเนี้ยนอกจากจะเป็นวัดศรีสวายแล้วเนี่ยอาจจะมองอีกหน่วยอีกประการหนึ่งเขาไม่ได้บอกอธิบายนะแต่ว่าเราจินตนาการเอาว่าจะเป็นปรางสามปรางที่ปรากฏอยู่วัดพระพายหลวงนี่หรือไม่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าวัดพระพายหลวงนี้เป็นที่ อยู่หลังแรก ของพระล่วงเจ้าหรือพระพุทธศรีธราทิตย์ก่อนที่ท่านจะไปสร้างพระมหาธาตุท่านอยู่ตรงนี้มาก่อน แต่เดี๋ยวเราผ่านอยู่ตรงนี้มาก่อนนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่างๆอันนี้พระพุทธเจ้าชนะมาร นี่ เนี่ยที่เราสวดคาถาพหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตังกีเมกรังอุทิตโคลตเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาพตุเตเชมังคลานิพญาสวัสดิมารบอกว่าให้ท่านออกไปเสียที่ต้นประสีมหาโพธิ์อย่ามาเลยที่นี่เป็นที่ของเราพระองค์บอกที่นี่เป็นที่ของเราแล้วใครเป็นพยานล่ะในปฐมสมโพธิก็บอกว่า ดูก่อนสุนทรีพระธรณีเธอมาเป็นพยานต่อตถาคตเถิดพระนางสุนทรีก็เลยบีบมวยผม น้ำก็เลยท่วมทัพพญามารเห็นไหม ท่วมทัพพญามารเลยนี่ในเรื่องราวเป็นภาพที่สวยงามคือองค์นี้เสด็จมาเมืองสุโขทัยมาทำไมเพื่อมาวางศิลาฤกษ์อาคารหลังเนี้ย เนี่ยหลังศิลามหาวิหารหลังเนี้ยที่เรายืนกันอยู่เนี่ย เสด็จมาทั้งสองพระองค์สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระเจ้าอยู่หัวที่บอกว่าพระเจ้าอยู่หัวบอกให้ถวายพระราชินีเถิดพระองค์เนี้ยนะท่านก็เลยถวายพระราชินีแล้วจากนั้นก็ปรากฏเป็นหลังนี้ขึ้นมาเนี่ยหลังที่เรามายืนเนี่ยเห็นไหม นี่ เนี่ยเป็นหลังนี้ขึ้นมาพี่หนุ่ยเนี่ยเป็นหลังนี้เนี่ย เป็นหลังนี้ ก็คือหลังเนี้ย หลังนี้คือในหลวงมาวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เองรัชกาลที่ 9มาวางศิลาฤกษ์เขาเล่าเรื่องราวที่เป็นข้อเท็จจริง ฝั่งโน้นพ่อขุนรามฝั่งนี้ในหลวง หลวงปู่สิมพุทธาจาโรจึงบอกว่าพ่อขุนรามกับในหลวงเนี่ยคือองค์เดียวกัน
อ๋อ
หลวงปู่สิมว่าหลวงปู่สิมพูดนะเป็นองค์เดียวกันเนี่ย
หลวงปู่สิม พ่อขุนราม
พ่อขุนรามกับในหลวงเป็นองค์เดียวกัน นี่ก็เล่าถึง การช่างในโบราณเนี่ยบ้านช่าง สร้างพระสร้างเจ้าเรื่องราวโบราณของ สุโขทัยนะเนี่ยวิธีการช่าง นี่แล้วเสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จมาเปิดวิหารหลังนี้ อย่างเป็นทางการเนี่ยคือหลังนี้แหละ เสด็จมาเปิดอย่างเป็นทางการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พระเจ้าพระสงฆ์ก็มาอนุโมทนาแสดงความยินดีกับแผ่นดินสุโขทัยในรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 บรมนาถบพิตร
ได้เล่าประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับ
ของท่าน
การก่อตั้งวัด
สะท้อนไปถึงพ่อขุนรามคำแหงฝั่งโน้นสะท้อน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามบินทราธิราชบรมนาถบพิตรนี่คือองค์นี้
เพราะว่าเล่าได้เรื่องราวก็จะอยู่ไปอีกนานหลายช่วง
สะท้อนไง คราวนี้ เราต้องถอดรหัสเอาเองเขาก็พยายามเล่าเขาก็ไม่มีอธิบายเราก็ถอดรหัส เอาจบเรื่องไปพระอาจนะ พอคุณทำหน้าไปรอนั้น